สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ PPFC มายด์ฟอร์ดออโต้ ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ไมค์ก็อยู่กับรถที่เตรียมที่จะส่งมอบนะคะ เป็นรถของคุณปุ้ย FC ทางจังหวัดชุมพร รถที่คุณปุ้ยเลือกใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Everest Sport บวกแพ็กเกจค่าตัวของน้องนะคะจะอยู่ที่ 1,580,000 บาทสำหรับคันนี้พื้นเดิมๆไมค์ต้องบอกเลยนะ เขาจะไม่ใช่สีนี้ เขาจะเป็นสีดำแต่เราได้ทำการแรปรอบคันนะคะ เป็นสีเขียวมัทฉะ ละมุนแบบนี้มาพร้อมกับหลังคานะคะ ที่เป็นสีขาว ตัดกันได้ลงตัว เข้ากันได้ลงตัวมากๆสำหรับชุดอุปกรณ์ตกแต่งในคันนี้ ก็หล่อเท่ไม่แพ้กันนะคะ เขาจะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้า เป็นงานของ Victor ทรง V2 ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวไฟ Daylight ที่เราสามารถเลือกสีได้ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวไฟ LED ลูกค้า request มาบอกว่า คุณไมค์อยากได้เป็นตัวม้าจัดให้เป็นม้าก็คือเพิ่มความแบบว่าโดดเด่นเข้ามาได้อีกสำหรับตัวชุดกันชนด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นของ Victor V2 เช่นกัน เราจะทำเป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้วยสีเขียวมัทฉะตัวนี้ก็คือ เอาง่ายๆ เซตนี้คือลงตัวสุดๆครอบไฟหน้าให้นะคะ เป็นสีดำเงา ในส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อที่เป็นชุดงานของ Victor เช่นกัน และใส่ในส่วนของตัวยางนะคะโตโย RT หน้ายาง 27555 ขอบ 20 ตัวนี้ล้อก็จะเป็นลายก้านเป็นงานของ A Vampire และคันนี้นะคะ เราได้จัดทรงสุลต่านดูไบ เป็นวัยรุ่นนะคะ ทางเมืองใต้กันเลย ตัวนี้เราก็จะจัดชุดโหลดนะคะ เป็นงานของ Profender ตัวนี้ก็จะเป็นตัว OEM 2.5 ตัว Profender ตัวนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นตัวท็อปสุดในตัวชุดโหลดและเขาได้โช้คขนาดใหญ่นุ่มแน่นอนตัวนี้ บอกเลยว่าน้องหล่อหล่อมากๆ และด้านบนนะคะเราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ให้ตัวครีบฉลามนะคะ ปกติจะเป็นเสา แล้วก็มาพร้อมกับตัวคาดไฟท้ายเอเวอเรสต์แบบมีไฟ ตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกไฟถอยให้ ก็คือทำให้รถดูแบบว่าโดดเด่นยิ่งขึ้นเวลาเราเบรกเราถอยรู้เลยว่าเป็นฟอร์ด สำหรับในส่วนของตัวกันชนด้านหลังก็เป็นชุดงานของ Victor เช่นกันตัวนี้เราก็จะทำเป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้วยสีเขียวมัทฉะมาพร้อมกับท่อคู่นะคะ HKS ปลายคาร์บอนตัวนี้เสียงนุ่มเสียงเงียบนะคะ แล้วก็ได้แรงม้านะคะ เพิ่มเข้ามาด้วย และที่สำคัญอะไรรู้ไหม ลูกค้า request เหมือนกัน คุณมายอยากได้4x4 เป็นอะคริลิกจัดให้ตามคำขอ หล่อมากๆ เท่มากๆนะคะ มองยังไงก็ไม่เบื่อนะคะ เพราะว่าน้องคือละมุนมากๆสำหรับนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจโปรโมชั่นหรือว่ารายละเอียดนะคะ รถยนต์ฟอร์ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือว่า Everest ก็สามารถติดต่อที่ไมค์ได้เลยนะคะ หรือว่าแอดมินได้เลยรายละเอียดทุกอย่างทุกขั้นตอนนะคะไมค์จะทิ้งไว้ด้านล่างนะคะ ยังไงถ้าพี่ๆสนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวละค่ะ สวัสดีค่ะ